สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ปลายเดือนนี้ส่งให้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เป็นตัวๆให้เลือกนะครับ สมบูรณ์ แข็งแรงนะครับ ผู้ นี่ก็ผู้ นี่ครับ อันนี้นี่เขียวๆอะ แม่ทองสุขนะครับ ออกเขียวๆอะครับ ไม่รู้เหยียหรือเปล่านะ อันนี้ก็ แม่มหานครนะครับ นี่ก็โตแล้วเหมือนกันนะครับ ปลายเดือนนี้ส่งให้ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ปลายเดือนนี้คงโตอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเขียวมันเยียเขียว ไม่รู้เหยียเปล่านะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็แยกไว้อีกกรงหนึ่ง ก็เป็น แม่มหานครครับ นี่ก็ผู้ครับ นี่ออกสีทองทอง ไม่รู้เหยียเปล่า ตัวนี้น่าจะเหยีย ขนสั้นๆ นี่ก็ผู้ครับ ไม่รู้เหยียไหม ถ้าเหยียก็เหยียสาเลยตัวนี้ ขอบคุณครับ